แข็งแรงมากนะ เห็ดชนิดนี้เห็นไหม น่าจะมีอีกนะ ถ้ามีอีกก็จะขอบคุณมากๆเลย เก็บใส่ถุงนี้ไปก่อน นี่ค่ะดู โอ้ไม่ได้จ้ะ เสียงหลวมเกิน โอ้ ป้าทุกคนอันนี้ ดูกอนนี้เหอะ อือ ป้าสวยมากจ้ะ ดอกแรก ดอกแรกของคลิปก็สวยอยู่ด้วยจ้ะ ได้อยู่จ้า จัดไปจ้ะ โอ้ โอ้ ดู โอ้ ต้องตัดขาออกอีกนะเนี่ย เด็ดๆออกก็ได้ค่ะ ดีดออก สวยค่ะ เห็นอีกตั้งหลายดอกค่ะทุกคน อันนี้แก่แล้วเก็บไม่ได้ เจ๊เห็นในป่านู่นนะ เจ๊เห็นในป่า เยอะเลยค่ะ นี่ คลิปที่แล้วอ่ะ เจ๊เข้ามา สุดป่านี้ค่ะ แล้วเหลือป่านี้เจ๊ก็เลยมาเข้าดูเนาะ เอาไม่เยอะค่ะเอาแค่แบบถุงเดียวพอแบกลงไหว คลิปที่แล้วเยอะเกินไป นู่นทุกคนนู่นเห็นไหม มันย้อนแสงอะไหนอะ นี่หรือเปล่าแถวนั้นอะ เยอะเลยจ้ะแล้วข้างหลังอีก เดี๋ยวต้องย้อนมาเก็บจ้า จริงๆเราเลือกได้นะคะทุกคน อันนี้ไม่สวย อู้อันนี้ ได้จ้ะได้ ได้จ้า โอ้ดู อู้ สวยมากทุกคน สวยมาก นี่ นี่อีกกำลังขึ้น โอ้ โอ้ โอ้โห ดู หมวกแดงทุกคนเนี่ยอันเนี้ยอร่อยมากนะ ตัวนี้ แซ่บหลายค่ะ เดี๋ยวนะ ขอปิดเชื้อก่อน สวยจริง สวยมาก งาม ป่านี้เรามาไม่ทันดู เห็ดแก่ทิ้งเต็มเลย แก่ทิ้งเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะดู อันนี้น่าจะได้นะดอกนี้นะ ทุกคนดู เสียดายมากเลยเนาะ นี่ค่ะดู อุ้ย ดู เต็มไปหมดเลย แล้วอยู่ด้านนู้นอีก เยอะแยะมากมายเลยจ้ะ ป่านี้นะ ถ้ามานะเก็บสิบนาทีก็ เต็มแล้วเนี่ย ได้แป๊บเดียวเดี๋ยว แถวนี้คัดเอาจ้ะทุกคน อู้ โอ้โห สวยมาก สวยมากอะทุกคน ดู ขาอีชัน อุ้ย อุ้ยได้อยู่จ้า ได้ขาแน่นมาก โอ้ เห็ดหมวกแดงทุกคน อุ้ย นี่ เจ๊ไม่ค่อยเจอนะเห็ดแบบชนิดเนี้ย นี่ อร่อย นี่ทุกคนดู เห็ดออกเต็มเลยนี่ นู่น นี่ดูแม่เขา แล้วลูกเขานู่นเต็มเลยทุกคน นู่น เสียดายเจ๊วิ่งเก็บแบบมันๆให้ทุกคนดูไม่ได้เนาะ นู่นดู หมวกแดงทั้งนั้นเลย ป่าเนี่ย ปาด พลาดได้ยังไงเนาะ ปะโทปะโท ไปจ้าเริ่มเก็บเริ่มเก็บ เสียงมันจะแตกต่างกันมาก แข็งแรงมากนะ เห็ดชนิดเนี้ย นู่นนะทุกคน นู่นอีก นู่นเห็นไหม น่าจะมีอีกนะ ถ้ามีอีกก็จะขอบคุณมากๆเลย เก็บใส่ถุงนี้ไปก่อน มีถุงสำรองไปนะ ขยับขาด้วย <laughs> ทุกคน ดูเจ้ขยับขา <laughs> ขยับขาทุกคน อืมแล้วก็คลานเอา จะมาเก็บสองดอกนี้ อุ้ยมีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวนะ เก็บสองดอกนี้ก่อน ตาไม่ได้โฟกัสอยู่กับสองดอกนี้นะทุกคน มันโฟกัสอยู่ทางอื่น นู่นค่ะกอง ถุงนั้นกับมีดไว้ตรงนั้น เดี๋ยวจะเอาไปรวมกันจะเป็นนั่งตัด ขาเห็ดตรงนั้นค่ะ อุ้ย อุ้ยทุกคน อุ้ย ตัวนี้ขอปิดกล้องก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันกลุ่มตรงนั้นค่ะ นั่นจ้ะเห็นไหมทุกคน สวยมาก โอ้ perfect หมวกแดง นี่ค่ะดู ลูกเล็กด้วย โอ้ถ้ามาทันนี่นะ สวยเลยนะคะทุกคน เนี่ย โอ้ย โอ้ย มีดอกเล็กอีก ดอกเล็ก มุดเข้าไปมุดมุด อุ้ย โอ้ย คิดสภาพดูทุกคน คิดสภาพเอาเอง โอ้ย สุดจริงๆโอ้ยมีอีกทุกคนไป ไปจ้ะไปจ้ะ โอ้ยมันกลวง มันไม่น่าละเสียงมันดัง เสียงมันดังบล็อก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  ตอนตีก็มัวแต่เอาหูไปฟังอย่างอื่นเนาะ ได้แน่นอนทุกคน ไปตัดขากันค่ะ อุ้ย ทุกคนไม่เห็นเห็ดที่จะตั้งไว้เลยเนาะ เนี่ย เอาคลิปวางไว้ เอาเอาโทรศัพท์วางไว้แบบนั้น ต้นใหญ่เกิน สมบูรณ์มาก อุ้ยอันนี้สวย ตัดขาเส้นลึกเลย พยายามตัดให้มันสะอาดที่สุด เอาที่แบบเหลืองๆออกไปให้หมด มันเป็นรูๆนะทุกคน ที่เจ๊ปาดออกเยอะนะ มันเป็นรูๆนี่ดู นี่เห็นไหมอันนี้ก็ต้องเอาออก มันเป็น ทากเขากิน แต่เจ๊ยังไม่เอาออกตอนนี้ละค่ะ เสียงนก เสร็จแล้วเจ๊ก็จะเอา อันนี้กลบนะเชื้อมันอะ เอามอสกลบค่ะ เสียดายเนาะทุกคน เรามาแบบ สายไปค่ะป่านี้ ชวนเพื่อนมานานแล้วแต่เขาไม่มา เจ๊บอกว่าเจ๊ไม่ขึ้นมานะให้เขาขึ้นมาเอง เนี่ยทุกคนแบบเนี้ย ต้องปาดออกไป ปาดได้ปาดแหละ เอาไปก็หนัก หนักถุงเกือบเต็มถุงแล้วอ่ะ อุ้ยนี่ เห็นแต่แบบนี้สวยนะทุกคน เอา พวกนี้กลบเชื้อไว้ค่ะ <laughs> เอามดกลบเชื้อไว้ ไปค่ะไปต่อ โอ้ย ถ้ามีโอกาสแบบ มีที่นั่งอย่างนี้ ก็ดีนะคะเจ๊ก็จะได้แบบ ให้ทุกคน ดู เวลาเจ๊นั่งตัดขาเห็ดด้วยเนาะ แต่ก็ตัดจริงๆนะทุกคนดู เห็ดเต็มนะคะตรงนู้น นู่นนะเต็มเลย ไปค่ะเราไปกันต่อจ้ากลุ่มนี้สวยสวย แต่เขาแก่แล้วเนาะ ทุกคนดู ที่เจ๊เก็บ แล้วดูมันแก่เต็มไปหมดเลยทุกคนดู ดูครอบครัวนั้น ครอบครัวนั้นเดี๋ยวเราจะไปครอบครัวนั้นกันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลองดูจ้ะ โอ้ สวยจริงๆได้ไหมเนาะนี่ โอ้ไม่ได้จ้ะ เสียงหลวมเกิน โอ้ ป้าทุกคนอันนี้ ดูกอนนี้เหอะ เออ ป้าสวยมากจ้ะ ว้าว อู้อันนี้ไม่ได้จ้ะ ฟังเสียงก็รู้ ถึงชอบแบบ นี่ก็หลวมค่ะทุกคน นี่ค่ะดู มันตีแล้วมันก็หลวมหลวมปุ๊ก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  สังเกตได้เลย โอ้ยได้ดอกเดียวแต่ก็สวย ดอกเดียวก็เฟี้ยวได้เลยจ้า สวยสมบูรณ์แบบ ว้าว งามจ้ะ เจ๊ อืม สวยมาก บอกได้เลยว่า สวยมากๆดูหัว ป้าทิติ ขาแข็งมากๆเลยจ้า เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อะไรนะ จะหาที่ตั้งโทรศัพท์ จริงๆนะ อุ้ย อยากจะตัดขาให้ทุกคนดู ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ค่ะ เอาแบบ ออกน้อยมาก โหทุกคน สวยมากดู ขาวจั๊วะ ไม่มีหนอนเลย ดูค่ะ สวยขอนำเสนอดอกนี้จ้ะ เห็ดมันแก่ เราจะลงไปทางนู้นอีกไหมทุกคน ทำไมมันดูท่าทางมันไกลสำหรับเจ๊มากเลยอะ หรือว่าจะถอยดีเนาะ แต่ว่าอันนั้นคืออะไรอะ <laughs> เดี๋ยวไปดูไปสังเกตการณ์นิดนึงจ้ะ อันนี้มันคือเห็ดอะไรทุกคน เดี๋ยวนะ ไม่มั่นใจต้องดูขามัน ใช่เห็ดผึ้งหวานไหม อู้ใช่อยู่ อู้ อุ๊บทุกคน อู้ใช่อยู่ ดูเขาแอบอยู่อะ ปาด ทุกคนดู ป่านี้เขาตัดป่าเยอะเลยดูค่ะ ปกติเขาจะออกเยอะนะ เออแต่มันไม่ออกนะ น่าจะมีเห็ดเหลืองซะหน่อยนะไม่มีเลย จะเปลี่ยนถุงใหม่ <laughs> เก็บมาได้แล้วดอกหนึ่ง ขวัญถุง นี่ค่ะ เจออีกแล้วนุ่นสองดอกแต่ไม่รู้เก็บได้หรือเปล่านุ่น ไปค่ะไปค่ะ ทุกคนเมื่อกี้เจ๊บอกว่า มีอยู่สองดอกใช่ไหม พอมาถึงนะ ดู มีตั้งหลายดอก มีสามดอกสี่ดอก ห้าดอก แล้วดูนี่ หกดอกทุกคนนี่ ดูค่ะ อือฮือ สวยซะด้วย ขาสวยมาก อันนี้รังผึ้งมันเป็นอย่างนี้นะ แต่เจ๊ไม่เป็นไรเจ๊ไปแกะออกเนาะ นี่เดี๋ยวใส่ถุงไปก่อน เดี๋ยวไปนั่งตัด ขาเห็ด เนี่ยทุกคน เหลืออีกห้าดอกเดี๋ยวเราไปจุ่มกันค่ะตรงนั้นจ้ะ ไปลุยจ้ะโอ้ สวยมากๆเลยทุกคนกลุ่มนี้ แม่บ้านเห็ด <laughs> ครอบครัวเห็ด ทักทายกันหน่อย ทักทายจ้า เก็บ อู้ เป็นแฝดด้วย <laughs> เออ อู้ อุ้ยตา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 ยอย่าหลุดนะ ดูเชื้อเขาค่ะทุกคน ดูเชื้อ แล้วดูนี่ ดูนี่อีก ดูนี่จ้า สวยมาก นี่อีก แคปเจอร์ค่ะทุกคน ดูในยาเนาะ อุ้ย ฉลองถุงใหม่ทุกคน ปาโถ งาม สุดไปเลยจ้า ตัดขากันค่ะ เจอเห็ดกลุ่มผึ้งเลือดจ้ะสวยมาก ผึ้งเลือดนะ นี่ค่ะ แต่ว่า เจ๊ไม่เก็บไปนะคะทุกคน สวยจริงๆนะ แบบเนี้ย โอ้ย นึกว่าจะได้กลุ่มนี้ เจ๊เดินจะถึงรถอยู่แล้วอะ เจ๊ก็นึกว่าจะได้กลุ่มนี้ มันแก่แล้ว เดี๋ยวดูดอกนี้ก่อนค่ะ อู้ โหสองฝ่ามือ ได้ไหมทุกคนอู้ไม่ได้เลย มันนิ่ม อู้แต่ขาแข็งอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร ทำใจเอาทุกคน ทำใจเอา ไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ย นู่นค่ะดูรถ ไหนอะนู่นค่ะ รถอยู่นู่น นี่รถอยู่นี่ขาวๆ ใกล้จะถึงแล้วทุกคน อืมปรากฏว่าได้เห็ดหนึ่งถุง หนึ่งถุงนะคะทุกคน เจ๊เอาเห็ดใส่ไปใน นี่ค่ะในในกระเป๋านี้ ทุกคนก็จะไม่ได้เห็นเนาะ แล้วอีกนิดหนึ่งก็อยู่ในนี้ค่ะ กระเตงกันมาเนาะ ดีนะ เอากระเป๋านี้มาวันนี้ไม่งั้นแย่เลย โอ้ย ทุกคนดู นี่ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊จะไปเก็บดอกนี้เสร็จแล้วเราก็จบคลิปกันเลยทุกคน เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะทุกคน ดอกนี้สมบูรณ์มากทุกคนดู สวยมากเลยนะ แต่มันบ่ได้เด้อ จริงๆเอาขาไปก็ได้แต่เจ๊ไม่เอาไปเนาะ ต้องขอประทานอภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะเจอกันคลิปต่อไปจ้า นี่ค่ะ ดอกเดียวก็เอาเด้อนี่ สวยอยู่ เห็ดผึ้งขาลายทุกคน ผสมผสาน ต้นเมื่อกี้สวยกว่า แต่ก็เอาไปจ้ะ งาม โอ้ย นู่นค่ะยังมองอยู่ <laughs> ยังมองอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร ไปค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ